สวัสดีครับผม อยู่กับบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง กินข้าวแลงพี่น้องผมก็เลิกงานครับผม ได้ลาบงัวครับ แล้วก็ต้มพี่น้องนะ ต้มงัวครับ เราก็ ยกลงจากหม้อเมื่อกี้นี่ไฟพี่น้อง ต้มเครื่องในมันครับ อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยโอ้หนาวมาอีกแล้วครับ ลมแห้งพร้อมมือนี่ ผมฟังเสียงธนูวาวมันดัง มันใส่เสียกันหนาวพี่น้องอาบน้ำหนาวแห้งมา แก้วบี ต้มมันหอน อืม คมดีครับบัดนะ อืมเผ็ดๆจังหน่อยนะ ใส่แก้วหลายๆมาพี่น้องมากินกิน น้ำกันกับพี่น้อง เอ้ามาแล้วตัวนี้ไหมลูกไส้ละโอ้ยวันบ่มาไหม เห็นพอกินของมาแล้วตัวนี้มามามากินน้ำกันไว้ นี่ถ้วยนึงนี่ต้มฮ้อนด้วยกันนี่ตัวนี้มันเย็นๆจังหน่อยนี่ ไม่เป็นกินฮ้อนหลาย มาแล้วกินเลยเร็วๆมาแล้ว โอ้ต้มเลยนี่เอาต้มเจ็บขา จักไปเฮ็ดหยังว่าจังเจ็บขาเนาะเพิ่นนี่เนาะ หันกกยกกกยกโยโอ้ย พุ่นตาบอดเข้าบ่อนแล้วพี่น้องพุ่น ผมอุ้มเพิ่นเข้าบ่อนแล้วนึกกินหลายแห้งมื้อนี้ สองสามมื้อมานี่กินหลายอยู่ดอกอืมมีบุญบ้านแต่เฮา กิน มีบุญบ้านกับเขาหลาย เอานี่ต้มหมูเป็นตาแซ่บแต่ว่าเอาเร็วๆเอา นั่งหันละนั่งลงหันละ ไปบอกย่างบ่ค่อยได้ตาบอดกินอิ่มแล้วเหรอ ไอ้เพิ่นไปนอนบ่อนแล้วพี่น้อง อุ้มไปพุ่นละปูเสื้อเพิ่นนอนอย่างนี้เลยที่นอนนุ่มๆเลยมื้อนี้ เจ็บขาพี่น้อง นี่ก็เจ็บขากัน จักเป็นหยัง มาพี่น้องมาแซ่บๆเข้าบัดนี้ ต้มมันฮ้อน โตลมหนาว ผิงไฟไปนำพี่น้องอุ้ยไฟแดงจึงครึ่ง ลาบงัวพี่น้อง ลาบขมๆว่าซั่น เดี๋ยวจูเจียวเจ้าบาทก่อน อืม ขมอยู่เนาะ สมกับ ลาบขมต้มแซ่บไปเลยตัวนี้นะ อืม ฟังเสียงลมไหมบัดนี้ ลมแห้งไป อย่าบอกหือ กินน้ำคอแซ่บอยู่ดอกคันกินของน้ำพอน่ะ อืมเอาพริกมันยัดลงไป กระเทียมยัดลงไป มันงุ่มเหนียวพี่น้อง อืม จักหนาวบ่หนาวพี่น้อง ต้มอายร้อนๆสดได้เสยไหม บ่ต้องเป่าเลยมัน หือ หัวข่าบ่ดอก อืมลาบงัวเห็นบ่ กระเทียม อืมตาบอดนอนหลับบ่เห็นบ่ อิ่มที่ตาบอด เลิกงานเลิกแฮงพี่น้องเลย ตัวจะได้กินข้าว พี่น้องตัวจะได้นอน อืมลมแห้งพี่น้องเลยบ่ ใกล้ปีใหม่จังหน่อยนี่แฮ่งลมหนาวคักเลยนี่ สิหนาวบ่น้อฮอดปีใหม่นี่น้อ ลูกหลาน ขึ้นบ้านปีใหม่ แต่ลมหนาวจั่งซี้ย้านตึก ปลาบ่ได้ดอกพี่น้องลงหนองบ่ได้ดอกคือมันหนาว โอ้ลมหนาวแรงพี่น้องเอ้ย อืม หม้อก็มีอยู่ตัวพี่น้องไฟก็มีอยู่ตัวนี้อ๋อ ลองมันก่อนนะ ลองสุกมันก่อนนะ เอาน้ำต้มลง นี่ อืม เริ่มเผ็ดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มาลงหม้อเลย ดิบก็กินเบิ่งตัว ยังแต่สุกบัดนี้ อืม อากาศหนาว ไปครับ ผ่าก่อนพี่น้อง จับหัวหมอหมอฮ้อนแม่บัดนี้ ได้ผ่ามาเนาะ จับหัวหมอก่อนพี่น้องฮ้อนไหม นะ ว่าเพิ่นหนาวอยู่เด้เดี๋ยวหมอฮ้อนบัดนี้ อืม โอ้ยฮ้อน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  อืม มึงลองสุกๆเบิ่งบัดนี้เป็นจั่งใด สุกแล้วมันหยาบเพิ่นบ่ อืม ฮ้อนแหน่จักหน่อยพุ่น โอ้ย คือฮ้อนแท้บัดนี้ เออ ไปไสล่ะบัดนี้ อิ่มคือ อืม คันขัวมันหยาบเลยพี่น้องเนื้องัวนี่ ก็คือหมูเฒ่ากินดิบๆครับผม กินดิบๆนี่บ่หยาบครับงัวแต่กินสุกแล้วหยาบครับ หยาบ อืมลมแรงพี่น้องเลย อืม เต็มหมดเลย อืม คักเป็นทั้งพี่น้องเลยบัด กินลาบงัว ทั้งสุกทั้งดิบพี่น้อง โต้ลมหนาว ผิงไฟไว้นำพี่น้อง หลอกลม อากาศเย็นแห้งพี่น้องเลย ใกล้สิปีใหม่ไหม ลมเสือปีใหม่บ่เนาะ สำนี้ละพี่น้องเลย มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมส่องบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม